สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนเลยนะคะ มาพบกับคุณครูแก้วอีกแล้วนะคะ โดยวันนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องบทละครเรื่องเงาะป่าตอนพิธีแต่งงานกันค่ะ โดยในครั้งที่แล้วนะคะ เด็กๆเนี่ยได้เรียนตอนเข้าป่าชมป่าแล้วใช่ไหมคะ ที่ นางลำหับเนี่ยได้เดินไปกับน้องชายที่ชื่อว่าไม้ไผ่นะคะ ได้เก็บดอกไม้หลายดอกหลายชนิดเลยนะคะ แต่ในครั้งนี้เราจะมาพูดถึง พิธีแต่งงานกันค่ะ เออ เรามาดูกันซิว่าพิธีแต่งงานของเงาะป่าเนี่ย เขาจะเหมือนกับของคนไทยหรือเปล่า มาติดตามชมกันค่ะ และเช่นเคยนะคะ เราจะมาอ่านหนังสือไปพร้อมๆกันค่ะ ถ้าคำศัพท์ไหนยาก คุณครูก็มีตัวช่วยมาให้นักเรียนเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ เรามาเริ่มอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนพิธีแต่งงาน ยอปานบิดาของฮะเนาจัดพิธีแต่งงานของฮะเนากับลำหับอย่างยิ่งใหญ่ ขบวนของเจ้าบ่าวไปคอย ขบวนของเจ้าสาวที่ลานพิธีแต่งงานก่อนตามธรรมเนียม บิดาดำเนินเดินหน้า ถัดมาพี่น้องรองลำดับ เพื่อนบ่าวทั้งสองประคองประคับ อ้ายฮอยท้อมกับอ้ายดิอุง เจ้าบ่าวเดินกลางหว่างสองเพื่อน ไม่คลาดเคลื่อนซ้อนซับสลับยุ่ง พวกพ้องตามพลูเป็นหมู่มุง หมายมุ่งมายัง ที่ทำวิวา เออ ตรงนี้ มาดูกันนะคะว่าคำศัพท์ไหน คำศัพท์ที่นักเรียนเนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะอ่ะมาดูกันนะคะ ธรรมเนียม เออ ธรรมเนียมหมายถึงประเพณีแบบแผน นะคะ มาตรงนี้ ขบวนของเจ้าบ่าวไปคอยขบวนของเจ้าสาวที่ลานพิธีแต่งงานก่อนตามธรรมเนียม นั่นแปลว่าพิธีแต่งงานของชาวเงาะเนี่ย ฝ่ายเจ้าบ่าวจะต้องไปรอฝ่ายเจ้าสาวก่อนนั่นเองค่ะ ดำเนินหมายถึงเดิน อ่า ตรงนี้ พลูหมายถึงเคลื่อนมาพร้อมๆกัน วิวาหมายถึงแต่งงาน ในบทกลอนนี้นะคะ เขาพูดถึงว่าขบวนของเจ้าบ่าวก็คือ ฮะเนาเนี่ยได้จัดขบวนกันเนี่ยโห อลังการเลยมาทั้งพ่อแม่พี่น้องญาติโกโหติกานะคะ มากันหมดเลย เออ หมายมุ่งมายังที่ทำวิวาก็คือว่าต่างคนเนี่ยต่างเดินทางเนี่ยมุ่งหน้ามายังลานที่แต่งงานนั่นเองค่ะ แล้วเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ้า ฮะเนา ฮะเนาคือใครมาได้อย่างไรนะคะ เพราะครั้งที่แล้วเนี่ย ตอนที่นางลำหับไปเก็บดอกไม้เนี่ย ไม้ไผ่เนี่ยวางแผนให้พี่สาวตัวเองนะคะได้พบกับสมพลาเออแต่ครั้งนี้มีลำหับเอ๊ะมีเอ่อฮานาวเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัว เออแต่ในครั้งนี้เนี่ยนางลำหับได้แต่งงานกับฮานาว เพราะว่าอะไรเพราะว่าพ่อและแม่เนี่ยเห็นว่าเหมาะสมกันเลยจับให้แต่งงานกันหรือเรียกง่ายๆว่า นาง ลำหับเนี่ยโดนคลุมถุงชนนั่นเองคือแต่งงานทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้รัก มาต่อกันเลยนะคะ เงาะน้อยเงาะใหญ่ไปคึกคึกอึกกระทึกเลื่อนลั่นสนั่นป่าเต้นโลดลากเลือกเหลือกตาตบขาเขย่งเกงกอยจับจับปังปังประดังเสียงดังแผ่นดินจะเอียงทรุดด้อยกวัดแกว่งบอเลาเป่าลูกลอยถูกนกตกผอยแย่งกันพลูตีกองปะตุงตุ้งตุ้งผลงอิแน่ส่งเสียงเพราะเสนาะหูข้างลิงยิงฟันหูชันชู ตุ่นอ้นอุดอู้ลงอยู่โพรงระมาดเม่นหมูหมีเที่ยวหนีเร้นเลียงผายนเผ่นไหล่ผาโยง ไหล่ผาโยงขอโทษที ควายเถื่อนถึกกระทิงวิ่งตะโพงเสือโคร่งโดดผับไปลับตา อ่ามาดูคำศัพท์กันนะคะ เพราะว่ามีคำที่นักเรียนเนี่ยไม่ทราบเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคะ อึกกระทึกหมายถึงอื้ออึง ครึกโครม อ่าจับจับปังปังหมายถึงเป็นคำร้องเวลาที่เต้นไปด้วยแล้วก็ตบขาไปด้วยสนุกรื่นเริงนะคะแบบนี้เออบอเลาหมายถึงอาวุธในการล่าสัตว์ก็คือเป็นอาวุธที่ชาวเงาะป่าเนี่ยเขาใช้กันก็คือเหมือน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 เป่าลูกดอกอ่ะเออนะ ผอยหมายถึงอาการร่วงหรือหล่น อิแน่หมายถึงปี่ชวาอุดอู้หมายถึงอับ ไม่โปร่ง โยงหมายถึงอาการที่กระโดดโดยฉับไว ตะโพงหมายถึง อาการวิ่งแล้วก็ก้าวขายาวๆนะคะนักเรียนตรงเนี้ยกลอนเนี้ย ที่ที่คุณครูอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะมีคนนำกลอนนี้นะคะไป ไปเขาเรียกไงไปทำเป็นเพลงด้วยนะบรรเลงด้วยวงเอ่อวงดนตรีไทยค่ะเดี๋ยวคุณครูจะแนบคลิปวิดีโอวิดีโอเอาไว้หลังจากที่นักเรียนเนี่ยเรียนจบนะคะอ้าวเรามาดูกันก่อน ว่าอันนี้ว่ากลอนที่ว่าไปเนี่ยคืออะไร กลอนที่ว่าเนี่ยก็คือ เอ่อขบวนแต่งงาน ของฮะเนาเนี่ยโอ้โหครึกครื้นเอิกกระเริกมากเสียงดังสนั่นหวั่นไหวจนเหล่าสัตว์เนี่ยจะต้องวิ่งออกจากที่อยู่ของตนเองเลยนะคะเพราะว่าเป็นขบวนแต่งงานที่ ครึกครื้นเสียงดังมาก เออนะคะ โอเคต่อไปนะ ครั้นถึงจึงหยุดที่ลานใหญ่ ใต้ต้นตะเคียนพร้อมหน้าคอยพวกเจ้าสาวที่จะมา ต่างคนพูดจาประสาใจ อ่ะแปลว่าเขาไปหยุดอยู่ตรงลานใหญ่ใต้ต้นตะเคียนนั่นเองค่ะ มาดูฝ่ายเจ้าสาวบ้างนะคะทางฝ่ายเจ้าสาวตองยิบบิดาของลำหับสั่งให้นางฮอยผู้เป็นภรรยาแต่งตัวลำหับอย่างสวยงามและพาเข้าขบวนไปสู่พิธีแต่งงาน เมื่อนั้นตองยิบยินดีเป็นหนักหนา เห็นแต่งตัวสอดคล้องต้องตาประคองพาเข้ากระบวนชวนดำเนินบิดรมารดาออกหน้านำแล้วนางลำหับดังหงเหินเพื่อนสาวทั้งสองประคองเชิญทีสะเทินย่างเยื้องชำเลืองแล เหล่ากระบวนสตรีที่คอยอยู่ก็พรั่งพรูแวดล้อมหอมแห่ต่างฟ้อนรำทำกระบวนปรวนแปรขับร้องซองแซ่เดินนาดนวย เพื่อนสาวสตรีที่คอยอยู่ก็พรั่งพรูแวดล้อมพร้อมหน้าขับรำทำจริตกิริยาเดินโดยมรคานาดหน่วยอ่ะมีคำศัพท์ แปลกๆยากๆนะคะเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำแปลกัน นะคะ กระบวนหมายถึงหมู่คนหรือพาหนะที่จัดเป็นแถวเป็นแนว หรือว่าหรือว่า เราจะเรียกว่าขบวนก็ได้ความหมายเดียวกันนะคะดำเนินหมายถึงเดินอ่ะอันนี้เราเจอไปเมื่อสักครู่แล้ว สะเทินหมายถึงแสดงกิริยาวาจาเขินๆย่างเยื้องหมายถึงเดินอย่างมีลีลาเออไม่ใช่เดินเฉยๆนะเดินแบบมีลีลาด้วย <laughs> หอมแห่หมายถึงแวดล้อมก็คือว่าแวดล้อมอ่ะเดินล้อมหน้าล้อมหลังกันเต็มไปหมดนะคะปรวนแปรหมายถึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มรคาหมายถึงถนนทางนั่นเองค่ะ ในบทนี้นะคะเขาก็พูดถึงว่า เขาบรรยายถึง ขบวนของฝั่งเจ้าสาวเนี่ยที่มีทั้งพ่อแม่นำหน้านะคะแล้วก็ยังแวดล้อมไปด้วยเพื่อนๆนะคะที่ต่างก็มายินดีกับนางลำหับที่นางลำหับได้แต่งงานค่ะ กลอนทั้งหน้านี้นะคะ ก็ยังพูดถึงขบวนแต่งงานของเจ้าสาวอยู่นะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นมาดูกันเลยค่ะ ยามชาย พระพายพัด มารวยรวย สาวน้อยน้อยพลอยแต่งสวย จะไปช่วยการวิวา กำดอกไม้เต็มฟายมือ บ้างทัดบ้างถือ แย่งยื้อไปมา กลิ่นของใครหนอฟุ้งขจร ขอดมเสียก่อนเถิดหล่อนจ๋า ตกออกกลาดดาษดา น่าเสียดายนี่สุดใจ เจ้าของดอกไม้ว่าอย่านะ ฉันไม่ละว่าใครใคร มาลักดมชมดอกไม้ จะว่าให้ได้อับอาย นางเงาะแก่จึงร้องไป ว่าอย่าให้มันมากมาย ขอเสียเถิดอย่าวุ่นวาย งามจะหายเหื่อใครย้อยเอย อ่ะ ตรงนี้นะคะ พูดถึงขบวนแต่งงานของนางลำหับนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย อ่า ผู้หญิงนะคะ มีทั้งทั้งคนเฒ่าคนแก่ทั้งสาวน้อยๆนะคะ เออ หรือว่า หรือว่าวัยรุ่นนั่นเองนะคะ อ่า ตรงนี้เขาก็ไม่มีอะไรมากก็คือถือดอกไม้เนี่ยเต็มทั้งสองมือเลยนะ เอามาดูคำศัพท์กันหน่อย พระ พระพายหมายถึงลม เออ ก็คือว่า เอ่อ มีลมโชยมาด้วยนะคะ ฟายหมายถึงใช้อุ้งมือตัก อันนี้ไม่ใช่ควายนะคะ เหมือนตรงนี้นะคะ กำดอกไม้เต็มปลายมือก็คือว่ากำดอกไม้มาเต็มทั้งสองมือเลยอ่ะ เออ หรือว่า หรือว่าใช้อุ้งมือตักก็ได้ เหมือนก็ เหมือนกับอุ้งมืออ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เออ มีทั้งคนที่ทัดหูบ้าง หรือว่าต่างคนต่างฝ่ายต่างแย่งดอกไม้กันบ้าง เออ นะคะ ตรงนี้ไม่มีอะไรมากก็คือเหมือนเป็นการชมดอกไม้ ว่าเออใครใครเด็ดหูใครแต่งตัวได้สวยกว่ากันอะไรประมาณนี้นะคะ เหื่อ เหื่อหมายถึงเหงื่อ ดาษดาหมายถึงมากมายกลาดเกลื่อนนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ กลอนต่อไปนะ ช้าหน่อยแม่นางกอยเอย อย่าทำใจน้อยหน้าตาบูดบึ้ง ยิ้มเสียให้แฉ่ง อย่าแซงมึนตึง ช้าหน่อยแม่นางกอยเอย ช้านิดแม่ชื่นจิตเอย อย่าใส่จริตกระตุ้งกระติ้ง ดอกไม้หอมกรุ่นฉุนรือจะทิ้ง ช้านิดแม่ชื่นจิตเอย ช้าอืดแม่นางอืดเอยตามกันเป็นยืดยักไหล่ฟ้อนรำอย่าให้ช้านักจักเสียลำนำช้าอืดแม่นางอืดเอยช้าไว้แม่ชื่นใจเอยระวังอกไหล่อย่าให้ปะทะจะเกิดรำคาญขี้คร้านเอะอะ ช้าไว้แม่ชื่นใจเอยอย่าแค้นแม่แสนงอนเอยเวียนแต่ควักค้อนผูกคิ้วนิ่วหน้าผัดอีกหน่อยหนึ่งให้ถึงเวลาอย่าแค้นแม่แสนงอนเอยชะต้าแม่ตาคมเอยอย่าทำเก้อก้มเมียงเมินเขินขวยเหลือบมาสักนิดขอพิศตาสวยชะต้าแม่ตาคมเอยหน่อยแน่แม่กินนอนเอย รำร่ายฟายฟ้อนให้ต้องจังหวะอย่าทำตัวเตี้ยจะเสียระยะหน่อยแน่แม่กินนอนเอยอ่ะมาดูคำศัพท์กันนะคะ กอยที่นักเรียนได้ยินเป็นเนี่ยกอยเนี่ยอันเนี้ยหมายถึงว่าเขาเอาไว้เรียกเอ่อ พวกเงาะป่านะคะ คำว่าพิษหมายถึงเพ่งดู กินนอนหมายถึงว่าท่อนบนเป็นคนท่อนล่างเป็นนกในกรณีนี้นะคะที่คุณครูเพิ่งอ่านจบไปพร้อมกับนักเรียนเนี่ย พูดถึงขบวนของเจ้าสาวฝั่ง ลำหับนะคะที่เป็นขบวน เขาเรียกไงอ่ะขบวนแต่งงานที่ไม่ได้เดินมาไม่ได้เดินมาเฉยๆอ่ะเดินไปก็รำไปด้วยเออนะคะ ในกลอนบทที่แล้วนะคะคุณครูลืมบอกนักเรียนไปอย่างหนึ่งว่าในกลอนบทที่แล้วเนี่ยทั้งหน้าเลยนะคะได้มี คุณครูบรมอาจารย์เนี่ยได้นำไปใส่ทำนองนะคะโดยใช้วงดนตรีไทยเล่นอีกแล้วเออแต่ความเพราะความสนุกเนี่ย จะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยคุณครูจะแนบคลิปเอาไว้ท้ายชั่วโมงเหมือนเดิมนะคะ อ่ะคราวนี้มาหน้านี้นะคะ ถึงแล้วแม่แก้วตาเอ่ยเหนื่อยนักหรือจ๊ะเหื่อตกซิกซิกหยุดพักเสียทียังมีบทอีกถึงแล้วแม่แก้วตาเอ่ย ครั้นถึงรานรีที่ประชุมเห็นคนชุมนุมไสว นางขวยเขินสะเทินหฤทัยตามบิดาเข้าไปไม่คลาดคลา มาดูคำศัพท์ เหื่อ หมายถึงเหงื่ออย่างที่บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะไสว หมายถึงทั่วไป หรืออาการที่ชูสะพรั่งขวยเขินหมายถึงกระดากอาย สะเทินหมายถึงครึ่งครึ่งกลางกลางหฤทัยหมายถึงใจอ่ะบทตรงนี้เนี่ยพูดถึงว่า และแล้วเนี่ยนางเนี่ย และก็ขบวนแต่งงานของนางเนี่ยก็ได้ถึง พิธีสักทีเออนางก็เดินตามพ่อไปอย่างเขินๆอายๆนะคะอ่า เมื่อทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาถึงลานประกอบพิธีพร้อมกันแล้ว ผู้เฒ่าซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของทุกคน ได้ทำพิธีพลีกรรมเซ่นไหว้เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามประเพณีโบราณ เพื่อขอพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวได้ครองคู่ กันด้วยความสุขสวัสดี หลังจากนั้นพ่อแม่ของเจ้าสาวเอ่อพ่อแม่ของเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวและญาติญาติต่างก็สั่งสอนในการใช้ชีวิตคู่และอวยพรแก่คู่บ่าวสาว นะคะอ่ะตรงนี้ดูเหมือนว่าจะจบแบบมีความสุขนะคะ แต่ ยังไม่บอกดีกว่า ให้นักเรียนติดตามตอนต่อไปค่ะ
Oh no!
การบ้านนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์บทละครเรื่องเงาะป่าตอนพิธีแต่งงาน พร้อมทั้งเขียนความหมายลงในสมุดจำนวนสิบคำค่ะ แต่ในครั้งนี้นะคะ จะให้นักเรียนเนี่ยดูคลิปวิดีโอจำนวนสองคลิป เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจวรรณคดีไทยเรื่องเงาะป่ามากขึ้นค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเมื่อเรียนจบแล้วเนี่ยคุณครูจะแนบลิงก์ เข้าไปในไลน์กลุ่มผู้ปกครองด้วยนะคะ นี่นะคะ ที่ที่ครูแก้วได้บอกไปตอนแรก นี่ในช่วงขบวนแต่งงานของฝั่ง ฮานาว นี่เขาก็จะมีประกอบรำด้วยนะคะ และก็มีขบวนแต่งงานของลำหับด้วย นี่เขาเอามาทำเป็นรำเหมือนกันค่ะ นักเรียนรู้หรือไม่คะ ว่าในบทกลอนนี้มีสัตว์กี่ชนิด เดี๋ยวเราจะมาลองอ่านบทกลอนพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบนะคะ เงาะน้อยเงาะใหญ่ไปคึกคึก อึกกระทึกเลื่อนลั่นสนั่นป่า เต้นโลดลากเลือก เหลือกตา ตบขาเขย่งเกงกอย จับจับปังปังประดังเสียง ดังแผ่นดินจะเอียง สุดด้อย กวัดแกว่งบอเลาเป่าลูกลอย ถูกนกตกผอยแย่งกันพลู ตีกลองปะตุง ตุ้งตุ้งผลง อิแน่ส่งเสียงเพราะเสนาะหู ข้างลิงยิงฟัน หูชันชู ตุ่นอ้นอุดอู้ลงอยู่โพรง ระมาดเม่นหมูหมี เที่ยวหนีเร้น เลียงผายนเผ่นไหล่ผาโหยง ควายเถื่อนถึกกระทิง วิ่งตะโพง เสือโคร่งโดดผับไปลับตา ตรงนี้นะคะให้เด็กๆกดหยุดคลิปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปดูเฉลยก่อนนะคะ ค่ะ มาดูเฉลยกันนะคะ มีทั้งหมด สิบสาม ชนิดค่ะ มีใครตอบถูกบ้างไหมคะ บางคนอาจจะแบบว่า เฮ้ย คุณครูขาถึงเหรอ ใช่ไหมคะ มาดูกันว่ามีตรงไหนที่ว่าเป็น สิบสาม ชนิดนะคะ นี่ ที่คุณครูวงเอาไว้เลยนะคะ มีนก มีค่าง มีลิง มีตุ่น มีอ้น มีระมาด เม่น หมู หมี เลียงผา ควาย กระทิง เสือโคร่งค่ะ นี่ครูแก้วมีหน้าตามาให้ดูด้วย มาดูซิใครเป็นใครบ้างนะคะอ่าอันนี้เลยอันอันนี้ก่อนเลย อันนี้นก นก อันนี้ค่าง นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ ค่าง กะลิง นี่ เขาจะมีความคล้ายๆกันอยู่บนต้นไม้เนาะ ปีนป่ายหาของกิน หาอันนี้ควาย อันนี้ง่าย ควาย อันนี้หมี อ่า เรามาดูตรงนี้เนาะ ตรงนี้ตัวตุ่น นี่ตัวตุ่น เหมือนหนูยักษ์เลย ส่วนอันนี้ตัวอ้น เออ ฉะนั้นเนี่ยใครที่ชื่ออ้นนะคะ ก็น่าจะหมายถึงเจ้าตัวนี้แหละ เนาะ อันนี้หมู อันนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นกระทิงนี่ก็หายากแล้วนะคะ อันนี้เม่น เม่น อันนี้เลียงผา อันนี้ก็หายากแล้วใกล้สูญพันธุ์นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย เสือโคร่ง และสุดท้ายอันนี้ระมาด อย่างนี้นะคะ คนเขมรเนี่ย หรือว่าคนกัมพูชานะคะ เขาเรียก เขาเรียก เอ่อ แรดว่าเป็นระมาดค่ะ โอเค จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเงาะป่าตอนพิธีแต่งงานนะคะ แต่เรื่องเงาะป่ายังไม่จบเพียงเท่านี้ ตอนหน้าคือตอนสุดท้ายของเรื่องเงาะป่าที่อยู่ในที่อยู่ในหนังสือแล้วนะคะ ยังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะคะ ครูแก้วก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ